ก็เรียกว่าเสียงเอกฉันท์ไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่เรียกว่าตอนนี้นะครับมีการพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมที่ไทยเราแพ้ให้กับเซอร์เบียไปถึง 3-0 เซต ต้องบอกเลยครับว่าจุดเปลี่ยนที่กลายเป็นเอกฉันท์เนี่ยหลายคนมองไปที่เซตที่2นะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาขยายให้ฟังครับ ในเกมที่ไทยเจอกับเซอร์เบียเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าก่อนเกมนะครับญี่ปุ่นเนี่ย เป็นฝ่ายเอาชนะเยอรมันนะครับทำให้ มีพื้นที่ว่างเปิดให้กับไทยถ้าเกิดว่า ผลงานจับพลัดจับผลูเอาชนะเซอร์เบียได้เนี่ย ไม่จี้เยอรมันก็แซงเยอรมันได้เลยนะครับงานนี้ได้ลุ้นสุดๆเลยนะครับ ประกอบกับการจัดผู้เล่นนะครับเซตแรกเนี่ยออกสตาร์ทเริ่มต้นนะครับของโค้ชยะก็ใช้นะครับวิภาวีศรีทองพรพรรณเกิดปราชญ์หัตถยา บำรุงสุขชัชชุอร โมกศรีพิมพิชยา ก๊กรัมย์แล้วก็ปิยะนุช แป้นน้อยนะดูรายชื่อแล้วโอ้โหน่าจะสู้กับทางฝั่งเซอร์เบียได้เหมือนกัน แต่ว่าเซตแรกเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โหไทยเครื่องร้อนช้ามากครับเซอร์เบียเนี่ยก็ไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรเยอะครับแต่ค่อยๆเก็บไปทีละแต้มครับช่วงต้นก็นำห่าง 7-3 ยิงนานไปเซอร์เบียก็หนีไปเป็น 12-8 นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไทยเองก็พยายามตบไล่มาก็ไม่ทันนะครับระยะห่างมันอยู่ 5 แต้มนะครับแล้วก็มาจบเซตแรกไปที่ 25-13 ผมคิดในใจนะ มันเป็นเรื่องที่โอ้โหเกิดขึ้นตั้งแต่เกมแรกกับอเมริกาแล้วว่า เราเนี่ยออกสตาร์ทได้ช้ามากนะครับกว่าจะจูนติดกว่าจะปรับทางจับทางคู่ต่อสู้ได้นะก็โอเคไม่เป็นไรเสียเซตแรกไปเดี๋ยวเซต2กลับมา ซึ่งเซต2เนี่ยเป็นเซตที่ผมบอกเลยว่าเสียดายสุดๆเพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยออกสตาร์ทด้วยความมั่นใจมากๆครับ แล้วก็เรียกว่านะ ไทยอ่ะ ช่วงต้นเนี่ยอาจจะเบียดกับทาง เซอร์เบียได้สูสีนะเบียดมาถึง 14-13 เลย แต่ว่าช่วงก่อนเข้าปลายเซตเนี่ยโอ้โหไทย ดีขึ้นเว่อร์ๆครับนะเอานุกนิกณัฐณิชาลงมาเป็นตัวเซตนะครับเอาโมเมธนชาสุขสดลงมาบุมบิ่มก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี มีบางช่วงเนี่ยในช่วงท้ายของเซตที่2เนี่ยไทยมีแต้มแตะไปถึง23นะขณะที่คู่ต่อสู้อย่างเซอร์เบียเนี่ยอยู่ที่17แต้มนะ เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเกมนี้ ไม่น่าจะยากน่าจะปิดเซตได้แบบสบายๆ แต่ว่ามันก็เกิดสถานการณ์พลิกผันเกิดขึ้นนะครับตอนที่ไทยนำอยู่23เนี่ย มีการเปลี่ยน ผู้เล่นนะครับโค้ชยะ ส่งพรพันธ์มาแทนนุกนิกนะครับแล้วก็เอาจรัสพรลงมาแทนไก่วิมลรัตน์นะครับการปิดเกมแหละผมเข้าใจได้เอาตัวประสบการณ์เก่าๆมายืน แต่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเพราะอย่างจากนั้นเนี่ยเซอร์เบียนะครับไล่ปาดมาเฉยเลย แบบไล่เสมอปาดจากลูกเสิร์ฟของบุกิริตเกมนี้บุกิริตทำได้ดีมากครับสุดๆเลยแนวรุก ของหัวเสาของทางเซอร์เบียเนี่ยก่อนที่จะมาดิวกันนะครับแล้วก็จบแบบช็อกความรู้สึกมากมันควรจะต้องปิดขออีก2ลูกก็ปิดเซต2ตีเสมอ 1-1 นะครับได้ลุ้นกันยาวๆแต่พอจบแบบนี้นะครับจบไปที่ 29-27 เป็นชัยชนะของเซอร์เบียผมบอกได้เลยว่านรกแตกครับทุกอย่างพังทลายพังพินาศเลยนะเพราะว่ามันชัดอะนะคนดูเองก็ยังช็อกกับเซต2อยู่ว่า โค้ชเปลี่ยนเกมจริงเปลี่ยนแบบพอเปลี่ยนปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วพอเซต3เนี่ยแม้ว่าช่วงต้นจะสูสีนะครับแต่สุดท้ายด้วยหัวใจที่ เล่นไปแล้วรู้สึกท้อขนาดนำแล้วควรจะปิดเซต2ได้ยังปิดไม่ได้เลยแล้วมาสูสีแบบนี้พอเซอร์เบียนำห่างก็จบเลยครับจบเซต3เราแพ้ไปที่ 25-19 นะเป็นความพ่ายแพ้แบบ3โบที่พูดได้เลยครับ ผมนั่งเชียร์เกมนี้อยู่เนี่ยโอ้โห แฟนวอลเลย์บอลช็อกกันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะว่าเอ๊ะจุดเปลี่ยนมันคืออะไรหลายท่านเองอาจจะโฟกัสนะว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่การแก้เกมของโค้ชยะในช่วงปลายเซตที่2พอเปลี่ยนผิดทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
ครับก็ เสียดายเซตที่2นะครับเรา นิดหนึ่งแต่ว่า ในการเล่นเราก็ใช้เด็กใหม่ลงเยอะนะครับในเซตที่2แล้วก็3แล้วก็ สามารถเล่นได้นะโดยเฉพาะ นุกนิกแล้วก็โมเมอะไรพวกนี้ก็คิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเด็กใหม่ที่เราเอาเข้ามาตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยทีมได้ในอนาคตนะครับก็คิดว่าเขาต้องหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกนิดเก่งไปนิดนึงเก่งไปแล้วทำให้ความเครียดมานะครับมันก็ทำให้เกมมันไม่ลื่นเกมไม่ลื่นตรงนี้ ก็เลยเอาเด็กใหม่ตรงนี้พอลงไปมันก็ลื่นมันก็ทำได้เนี่ยสิ่งที่ดีก็เสียดายนะเซตที่2ถ้าเราได้เขาเนี่ยเราก็จะกดดันในเซตต่อไปเขาด้วยนะครับผมมองนะฮะเพราะว่าเด็กเราเริ่มมาแล้วนะนิดเดียว นะเราไปเสีย ท้ายเกม2แต้ม3แต้มที่มันก็ยากอยู่เพราะว่าเขาเสิร์ฟดีนะครับในช่วงท้ายเกมด้วย
ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่ารู้สึกอยากเล่นมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆที่เราจะมาเจอทีมใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกลงไปรู้สึกอยากเล่นในกับเกมนี้ค่ะ เสียดายค่อนข้างรู้สึกเสียดายยิ่งเซต2เนี้ยค่ะยิ่งรู้สึกเสียดายเพราะว่าเรามีโอกาสแล้วอะค่ะ แต่ว่าเราก็ผิดพลาดเองนิดหน่อยบวกกับเขาแบบเสิร์ฟดีในช่วงท้ายเกมด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเสียดายที่ไม่ได้เซต2มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นกว่าเกมแรกนะคะ เพราะว่าในแบบความ fighting ของเราหนูว่าดีค่ะวันนี้ เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถึงแม้จะแพ้ไปนิดเดียวเสียดายมากเลยค่ะ สนุกสนานเฮฮามากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็สู้เต็มที่แต่ว่าเขาเสิร์ฟดีมากจริงค่ะ มันทำให้เราเล่นเล่นเกมของเรายาก แล้วก็มันมีช่วงจังหวะที่เราควรจะได้แต้มอะไรเงี้ยมันเราทำไม่ได้อะค่ะ ตรงเนี้ยนิดเดียวจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องบล็อกกับเรื่อง defense ต้องสัมพันธ์กันมากกว่านี้ค่ะ สู้สุดตัวอยู่แล้วค่ะ เราจะเอา fighting ของเราออกมาเต็มที่เลย จะ ไม่ยอมแพ้เลยเย้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็หนูเองก็ได้มีโอกาสลงไปในเซต2ค่ะ ก็ถือว่าลงไปเปลี่ยนบรรยากาศในทีมว่าแบบว่าจากแบบว่าเอ้ยมันดูเล่นไม่สนุกอะไรหนูก็ลงไปแบบเอ้ย joy ๆอะไรเงี้ยค่ะพอเรามี energy ที่ดีเราก็แบบลงไปเปลี่ยนบรรยากาศในทีมแล้วแบบพอทีมสบายขึ้นก็รู้สึกว่าเล่นได้ดีขึ้นสูสีขึ้นแล้วก็แบบว่าเป็นการกระตุ้นตัวเองไปด้วยค่ะ
ทำให้มองเกมแคนาดาทุกคนเริ่มมีความหวังแล้วว่าน้องๆเนี่ยน่าจะมาช่วยพี่ได้
ค่ะจริงๆแล้วหนูมองว่าแบบว่าที่ติดทีมมา 14 คนก็คือเหมือนทดแทนกันได้หมดจริงๆค่ะแบบว่าจะเลือกใช้ใครก็อยู่ในดุลพินิจของโค้ชค่ะก็ถือว่าเป็นแบบทีมที่มีความสามารถที่แบบว่าถ้าแบบว่าโค้ชสามารถเลือกจิ้มใครลงไปก็ได้ในตำแหน่งไหนก็ได้หนูก็ถือว่า เกมกับแคนาดาก็ถือว่ามีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนะคะหนูว่ามันก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามาขยายดูรายละเอียด detail นะครับในแง่ของสถิติเนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่แค่จุดเปลี่ยนในเซตที่2อย่างเดียวนะครับไทยเนี่ยเป็นรองเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะการ attack ของเซอร์เบียที่ทำได้ถึง42ครั้งนะครับไทยเนี่ย33เอง โดยเฉพาะจังหวะเกมรุกของบูกิลิสที่ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแทบจะป้องกันบูกิลิสไม่ได้เลยนะครับบูกิลิสนี้ผมคุ้นเคยว่าติดตามลีกเกาหลีใต้อยู่แล้วก็เป็น เพื่อนร่วมทีมของโมเมธนัชชาเล่นกับไฮพาร์ทเนาะ ตบทีไรได้แต้มตลอดนะครับแต่ที่ปวดใจสุดๆเนี่ยกลับกลายเป็นสถิติเหลือเชื่อครับ เจอกับเซอร์เบียเกมนี้ไทยบล็อกเซอร์เบียไม่ได้สักลูกเดียวครับ เหลือเชื่อนะฮะเหลือเชื่อจริงๆผมงงมากเลยอะ เซอร์เบียเนี่ยบล็อกได้16ลูกได้16แต้มจากไทยอะแต่ไทยบล็อกเซอร์เบียไม่ได้สักลูกเลยนะครับ กลายว่าผมแอบสงสัยว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับ ตัวบล็อกของเราหรือเปล่านะครับส่วนการเสิร์ฟนี่ ก็ถือว่าไทยเสิร์ฟได้ดีนะปุ่มบิมก็เสิร์ฟได้ดีแต่เซอร์เบียก็เสิร์ฟได้ดีเหมือนกันนะ ซึ่งพอมันมีจุดต่างตรงนี้นะครับแล้วมาดูนะผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของไทยในเกมนี้ ผมนี่ร้องเลยนะครับเพราะว่า สูงสุดคือชัชชุอร โมกศรีครับสูงสุดๆคือ11แต้มเท่านั้นนะน้อยมากครับลำดับ2คือวิภาวีศรีทองครับ10แต้มนะครับแล้วก็โมเมธนัชชาสุขสดนะ ผมดูแล้วก็เอาอันดับ4ก็คือจรัสพร3แต้มนะครับพิมพิยา2แต้มพิมพิยาหายไปเลยแล้วก็ทัดดาว1แต้มนะครับแล้วก็ศศิภาพร1แต้มเนี่ยดูรายละเอียดเกมเนี้ยโอ้โห มันแทบจะ ไม่มีอะไรจะพูดความรู้สึกแบบนี้เลยมันแบบโอ้โหวันนี้เป็นเกมที่แย่และไม่น่าจดจำเกมหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะจากที่ น่าจะ ถูกตัดแต้มไม่น้อยอ่ะเกมนี้เท่ากับว่า เราเป็นฝ่ายแพ้เซอร์เบียไป 3-0 เนี่ยโอ้โห เราลบไปถึง 3.93 คะแนนนะครับลงเล่น2นัดกับสหรัฐแล้วก็เซอร์เบีย ไม่ชนะเลยนะครับแล้วเกมกับเซอร์เบียนี่ผมพูดเลยว่าเป็นหนึ่งเกมที่ไม่น่าจดจำทั้งเรื่องของรายละเอียดเรื่องของ detail เกมที่ มันมีหลายจุดที่มันแอบเซ็งแล้วมันก็ต้องพูดถึงอ่ะผมเซ็งมากว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นได้นะไอ้จังหวะแบบนี้ไอ้จังหวะ50 50แบบนี้แล้วเราปิดเกมไม่ได้นะครับ ก็ถ้าให้จับกันจริงๆนะ ผมก็มองหลากหลายประเด็นแหละ1นะครับ เรื่องของการสื่อสารยังมีปัญหาอย่างชัดเจนเลยชัดๆเลยปัญหาการสื่อสารนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ล้าวลึกจริงๆนะครับเพราะว่าระบบของทีมอะไรต่างๆหายหมด2นะครับจุดเปลี่ยนตอนโค้ชยะเนี่ยเอกฉันท์นะครับแฟนกีฬาเห็นชัดว่าเซต2พอมีการปรับตัวทุกอย่างจบเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็3เลยนะที่เป็นปัญหาหลักคือ การบล็อกบอลของไทยถ้าเกิดบล็อกแบบนี้เล่นในระดับโลกไม่ได้ผมพูดเลยครับถ้าเราบล็อกลูกตบของคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยหมายความว่าเรามีปัญหาและเกมนี้เราบล็อกเขาไม่ได้เลยแต่กลับกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่บล็อกเราได้ถึง16ลูกอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ตัวเลขนี้เจ็บปวดมากนะมันบอกเลยว่า ต่อให้เรามีตัวรุกดีขนาดไหนแต่ถ้าโดนบล็อกได้เยอะขนาดนี้เนี่ยมันย่อมส่งผลเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าเราเป็นรองจริงๆนะครับเกมรุกเป็นรองเกมรับเป็นรอง ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่เราจะแพ้ไปแบบยับเยินยุ่ยี่ขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ